ตัวละคร rank F ของ doyser
มึงดู
วันนี้มี skin ใหม่เข้า skin ที่มีชื่อว่า Shihakusho หรือว่า skin ยมทูตนั่นเองนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในช่องกิตงาย Channel นะครับ วันนี้มี skin Lindis ตัวใหม่เข้านะครับผมเป็น skin ที่รับฟรีด้วยนะครับ แค่เราทำภารกิจผ่านด่านบอสให้ครบ สิบหก ด่านเราก็จะได้รับ skin นี้ฟรีๆเลยนะครับผม นี่นะครับสำหรับที่ใครงงนะครับผมว่าภารกิจอะไรนะครับ ภารกิจตรงนี้เลยครับผมไบรท์ตะลุยโลกวิญญาณนะครับผ่านครบ สิบหก ด่านเมื่อไหร่ปุ๊บได้ skin Lindis ฟรีเลยนะครับผม ซึ่งถ้าถามว่า ไอ ดี ผมมี skin Lindis ไหมก็บอกตรงนี้เลยนะครับว่าไม่มีครับผมวันนี้เราก็เลยมาขอยืม ไอ ดี นะครับผมคนอื่นมารีวิวนะครับผมก็ต้องขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี ด้วยนะครับที่เอา ไอ ดี มาให้ผมรีวิวนะก็เป็น rank Commander สามนะครับ rank ค่อนข้างน้อยนะแต่หลักๆสำหรับคลิปนี้จะมาดูเอฟเฟกต์ skill แล้วก็ skin กันนะครับว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างและความสวยงามมันเป็นขนาดไหนสำหรับ skin ฟรีเลเวลสิบหกนะครับผมหมายถึงตีบอสเลเวลสิบหกนะครับ โอเคครับส่วนนี้ก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับผมกับ Lindis นะฮะมาดูเอฟเฟกต์ skill แล้วก็ skin กันดีกว่านะครับทุกคนว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับจริง Lindis นี่ก็เป็นตัวละคร rank F ของ doyser เลยนะครับเรียกว่าหยิบมานี่ทีมใจรู้สึกไม่ดีเลยนะครับผมเวลาฟาร์มฟาร์ม blue buff ก่อนมันจะทำให้แบบฟาร์มไปนะครับ Lindis นะพยายามวาง trap ให้อยู่ประมาณตรงนี้นะครับผมมันจะระเบิดแบบตุ้มตุ้มอ่ะอ่า
Bathe in moonlight.
อยากเห็นเอฟเฟกต์ skill แล้วนะครับสำหรับ skill สองวาง trap ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยผมเอ้ยโอ้โหสวยงามสวยงามทำไมไปล็อกตัวนั้นเอ้ยได้อยู่มันไม่หลุดนะครับเนี่ย เอ้ยเอางี้เลยเหรอเพื่อนไม่เห็นวันเดอร์เหรอ จะห้าจะมากเกินไปแล้วโอ้ my god โอ้ my god ทำไมมาเยอะกันอย่างนี้ล่ะ โอ้โหเอา blue กูไปด้วยสวยสวยสวย very good โอ้โหจริงๆเพื่อนไม่ช่วยฟาร์มจะดีกว่านะเล่น Lindis อะเพราะว่ามันไปล็อกใส่ตัวเล็กไงฮาเลยไปหนึ่งทีโถ่เอ้ย สตาร์ทไม่ค่อยดีนะฮะเดี๋ยวค่อยเอาคืนนะผมหลังจากเดอะแฟตเอา invade เราไปปุ๊บเดี๋ยวรู้เลยว่าพี่จะเอาจริงเนี่ยมันเป็นยังไงบอกเลยว่าน้องปลุกพลังในตัวพี่พลังวิญญาณยมทูตในตัวพี่ต้องตื่นแน่นอนเกมนี้บอกเลยโดยเฉพาะเดอะแฟตเนี่ยพี่ให้เป็นพิเศษเลยนะ เป็นนาคอสป่าด้วยนะฮะเดี๋ยวแฟตน่าจะกลับมานะแต่ผมไม่สี่ผมว่าผมทำอะไรไม่ได้อ่านี่ไงปลุกพลังยมทูตในตัวคุณ slow ได้นะครับตายนะบอกเลย ตายนะ ตายนะปลุกพลังยมทูตเอาบูไปก็เอาบูคืนมา เออ ปลุกพลังยมทูตในตัวพี่บอกเลยว่าน้องไม่ได้ตายดีแน่ๆนะคอสอยู่ตรงนู้นครับหาสี่ก่อนเดี๋ยวนี้ไม่เก่งสี่นะทุกคน โอเคสี่แล้วครับลุยครับข้างบน เนี่ยแหละเอาตัวนี้ก่อนเลย สวย ปึ๊บ แตก ปลุกพลังยมทูตในตัวพี่อย่างนั้นเหรอพี่จะเอาคืนให้อย่างสาสมเลยจะบอกให้มานี่นะคอสอินเวดแต่จ้าไม่มีเรื่องโอเคครับกลับฟาร์มผมบูตตังนะ Lindis เวลาเล่นในอัพ skill หนึ่งนำนะครับผม rune ที่ผมเอามาในเกมนี้ก็เป็น rune Awake ห้า rate ห้า speed สิบ Dragon Claw สิบนะครับผม เรียกว่าเป็น rune ผสมนะ เอ๊ะน่ากินตาเลยนะครับเนี่ย ผมว่า skin Lindis ดูโดยรวมแล้วมันก็ไม่ได้ปรับเอฟเฟกต์อะไรนะสมแล้วนะครับที่เป็น skin ฟรีอะโถเอ้ย <laughs> ปรับตังค์หน่อยแล้วกันจะได้เห็นชัดๆโอเคพันเจ็ดครับผม วาเลนติโน อยู่ไหมจ๊ะอาน่าอยู่พุ่มขวาเอาเลยเปล่าเอาเลยดีกว่ารออะไรอ่ะ ครึ่งหลอดได้นี่ เฮ้ยหลบได้โอ้นาคอสมาแต่ก็ได้แค่นั้นแหละบอกเลย เขาไม่มี red buff ด้วยนะนาคอสแต่เขาจะกันล่างนะผมผมว่าผมอาจจะฆ่าได้เนี่ยมีโอเมนด้วย ฟังแท็บรอแล้วครับเนี่ยเขาต้องมามานี่ไง นี่เรา Shihakusho ไหมล่ะ จริงๆผมก็งงนะเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ดูบีดมานะครับผมไม่รู้ว่า Shihakusho มันแปลว่าอะไรว่ามันเป็นชื่อคนไหมตอนแรกแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับมันเป็นชื่อของชุดยมทูต เซอร์ไพรส์เล็กน้อยถึงปานกลาง เอามาดิ ทอนก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ไม่มีอะไรครับผม นี่เป็น max sup ใช่ไหมเนี่ย เหมือนจะใช่นะฮะ เฮ้ยนาคอสวะ เล่นใช่ไหมลุยครับผม แตก แตก เอาอีกปะล่ะไอ้น้องมาเลย เอาไปดิ เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ ผมรอให้เขาล้วงผมดีกว่าเขาน่าจะมาล้วงผมอะ เดอะแฟตกับฟอร์เรนอะ แล้วให้บันเดอร์รอรับบอกเลยว่า perfect plan เนี่ยงับละโอ้เรียบร้อยครับอย่างงี้ แตก ห้านาทีแล้วด้วยป้อมก็แตก แถมฟอร์เรนด้วยอีกหนึ่งแตก เอ้าอร่อยเลยโอ้โหอิ่มอร่อยเหาะครับ Lindis บอกเลยว่ารวยครับช็อตนี้ หมดป่า อ้าวเดอะแฟตได้ข่าวว่าต้นเกมห้าวไม่ใช่หรือเรานะฮะตามมาหน่อยเพื่อน อันแน่หลบด้วยโอ้แต่แลกด้วยเพื่อนนะบอกก่อน นี่ไงล่ะตายไปสิจ้าอ่าตรงกลางว่าไง ว่าไงวัยรุ่น เฮ้ยทำไรวัยรุ่นโอ้ยนาคอสมา เฮ้ยวัยรุ่นใจเย็น เลือดร้อนอ่ะวัยรุ่นโอ้ตายคู่ไปเลย กดเกิดเลยทีนี้ห้าวเกินว่าไงวัยรุ่นไหมล่ะนาคอสมาเลย <laughs> โยนซะหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อมันมีท่าตายแบบพิเศษพิเศษจริงไม่เกี่ยวหรอกนะผมตายโง่เองแต่มันพิเศษกว่าคนอื่นเขาโอ้โหแม็กมาชนทีเดียวก็ตาย เอาไปดีถอน ไอ้รัวๆครับไอ้รัวๆ นี่ไงละแตกโอ้แตกเหมือนกัน <coughs> ตายสองตัวติดไม่นะ Shihakusho โดนไปสองตัวติดแล้ว เฮ้ยสวัสดีอ๋อตัวละครแรง F มาแล้วตัวละครแรง F กำลังจะถึงข้างบน ตัวละครแรง F อ้อมหลัง สวัสดี เฮ้ยว่าไงวัยรุ่น ทำไรอะวัยรุ่น วัยรุ่นเกาะป้อมเหรอ ว่าไงวัยรุ่นนี่ไงว่าไงวัยรุ่น ว่าไงวัยรุ่น ต้นเกมได้ข่าวว่าห้าวนี่วัยรุ่นตบดีครับ เฮ้ยวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นไปไหนวัยรุ่นวัยรุ่นรอด้วยเฮ้ยวัยรุ่น วัยรุ่นว่าไงนี่แตกไปดิวัยรุ่น เดี๋ยวออกผมนิยามต่อนะครับผมเพิ่มความแรงของอันติเมตนะ เดี๋ยวขึ้นดาบแดงเลยยิงสามนัดนาคอตายอ้าวสวัสดีบูบัฟเสร็จโจร แตกโอ้โหอย่างแรงครับผม เออนี่แรง F จริงๆเดี๋ยวนี้ทำไมมันแรงขนาดนี้ เอาสวัสดีทอนได้ข่าวว่าตัวโกงเลยนี่ ใครรัวๆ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 แตกไปใครรัวๆโอ้โหยิงสามนัดใต้ ว่าไงวัยรุ่นต้นเกมโหดนี่เราเฮ้ย เวทบูเรานะ ปลุกไฟในตัวเรานี่ สิบสามคิวนะฮะแปดนาทีเรียกว่าคิวยับยับ เฮ้ยวัยรุ่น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 สามนัดวัยรุ่นสามนัดตายนาคอสอยู่ไหน อยู่ในจานนาคอส โอ้โหอยู่ข้างล่างนู้นนะครับไกลจัดเลย โอเคครับเราไปใต้ไล่จับนาคอสกันดีกว่านะครับทุกคนผมเปลี่ยนรองเท้าก่อนดีกว่านะมันจะ late game แล้วเอากันซีซีนะฮะจริงเกมนี้แบบเล่นเอาดีๆก็กันซีซีชิ้นแรกคุ้มสุดนะ ของนำขนาดนี้ผมต้องสู้นาคอสได้แล้วล่ะครับ เอ๊ะพี่แกเขาหายไปไหนกันนะ เออตี dark อย่างนั้นเหรอได้เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยตีนะจ๊ะ เป็นป่าที่ดีต้องช่วยตี dark นะครับต้องตีดิป่าโห ป่าไม่ตี dark ก็ฮาเกิน โอเคครับเขาจะเข้ามาตรงนี้สี่ตัวนะจริงๆนาคอสไม่มีบูบับนี่เขาเล่นโคตรยากเลย อ้าววัยรุ่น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 เรียบร้อยวัยรุ่นแตก ตึ้งเอ้ยนี่ไม่จะเจอเฮ้ยไม่เจอเอ้ยอยู่ในนี้เปล่าจ้านาคอสมาเปล่าผมว่ามานะนาคอสอะวัดเฮ้ยวัยรุ่นว่าไงทำไรอะวัยรุ่น เฮ้ยวัยรุ่น ต่อด้วย ปิ้ง อ๋อ หนีไปไหนจ้าเดี๋ยวมันพุ่งแทรกมาแน่เลยผมว่าอันนั้นแน่แน่ทำเท่ทำเท่อันนั้นเจอต่อเจอต่อวัยรุ่นเรียบร้อยวัยรุ่นสิบหกคิวครับผมเกมนี้น่าจะยี่สิบบวกดูทรงแล้ว นี่ครับเดี๋ยวขารองเท้าเลยครับผม แล้วก็ทำดาบแดงกันเลย ดาบแดงเกาะเกิดเลือกได้หมดเลยนะครับ ผมว่าดาบแดงแหละสามนัดตาย ไม่ต้องเล่นบอกเลย วัยรุ่นอื้อหือถ้าปล่อยอันติทันนี่ โดนเลยนะ
As one.
เอาเกิดมาก่อน ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเล่น เฮ้ยมันล็อกว่ะ เฮ้ยจริงๆเกมนี้มีแม็กด้วยนี่หว่า ผมเพิ่งรู้นะอ้าวสามทางแล้วเอาไงดีพี่ชายอีกสี่ตัวเราจะยี่สิบคิวแล้วนะ ขาดอีกแค่สี่ร้อยเองนะ เราจะถอยก่อนไหม เดี๋ยวเราจะเล่นเลย แต่เพื่อนเราโดนเล่นแล้ว จังหวะนี้ห้าสี่ทำเป็นทำทรงเป็นแพ้แล้วให้เพื่อนเขาออกมา โอ้โหฟิกเข้าไปแล้วแต่เหมือนเดอะแฟตจะจะมี ulti โอ้โหมันตายเลยว่ะทอนแรงจัง อีกสองร้อยบาทจะได้ดาบแดงแล้วทุกคนยิงสามนัดตายนะเขาจะไปกันบนแล้วจังหวะนี้เราจะได้เก็บหนึ่งฟรีคิวคิว เอ้ยเราจะได้เก็บหนึ่งคิวฟรีฟรีหนึ่งฟรีคิวคิวคืออะไรวะเนี่ย ปิ๊งเข้าไปเจอต่ออีกแล้วครับนาคอสขออีกนัดหนึ่งได้ไหมจ้าขอนัดหนึ่งขอนัดหนึ่ง เออนั่นแหละ เดี๋ยววันไปทีจ้า เรียกว่าดักแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อ mission ยี่สิบ kill ของเราจะสำเร็จด้วยหรือเปล่าครับทุกคนเราไม่ได้ทำ mission ยี่สิบ kill เออมันนานแล้วนะครับ อ้าวเด็กแฟดว่ะ ไปดิลุยครับ let's go หนึ่งสองแปะอ้าวจะรวบจะรวบเดี๋ยวนะจะรวบเลยจะตายไปอีกหนึ่งครับสิบแปด kill แล้วครับผม สิบเก้า kill ครับอีก kill เดียวครับผมยี่สิบบวกจะถึงหรือเปล่าฟอเรนติโนของมีเท่าไหร่จะเอากับโอ้โหยิงสามนัดตายฟอเรนจริงปะเนี่ย ก็ kill เอา mega kill เลยปะล่ะอย่างนั้นนะฮะฮะไหนๆก็จะ mega แล้วก็ข้าบอกโอ้โหไม่ทันมันงัดสวนอ๋อเพื่อนเราตายหมดอ้าวยังไงเออเออยี่สิบเอ็ด kill แล้วนี่เงี้ยมาดิครับบออด mega kill เพราะนาคอสงัดช็อตสุดท้าย ยี่กด ulti ทันก็ตายแล้วนะครับทุกคนแต่ limit ตัวละครไม่ได้แค่นั้นวะ ถือว่า mission ยี่สิบ kill ที่ไม่ได้ทำมานานก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับผมโดยรวม skin effect ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแค่โมเดลตัวละครนะสำหรับ skin Lindis Shihakusho นะครับ หรือว่า skin ยมทูตนั่นเองนะผมจริงผมว่า skin มันเหมือนดูเคียนะ
We are the eternal keepers
สามสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์หน้าเหมือน
of the lunar realm.
ดูเคียอยู่นะผมว่า แต่ไม่รู้ skin ลูเคียจะเข้าหรือเปล่านะครับผม เอ่อไปดูสกอร์ตอนจบเกมไปดีกว่าครับยี่สิบเอ็ดตายสาม assist สี่นะครับ เอ็ม วี พี สิบสองจุดแปดนะครับผมเซต item ก็เป็นเซตแรงเลยนะครับผมดาบแดงคินั่นเองนะครับผมโอ้เจอเดอะแฟตเม็ดม่วงด้วยโอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ